สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในชั่วโมงของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ มาพบกับคุณครู KANNIKAR นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของแหล่งพลังงานในการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ ว่าไฟฟ้าที่เราใช้ตามอาคารบ้านเรือนต่างๆนั้นนะคะ ได้มาจากแหล่งพลังงานใดบ้างนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ในปัจจุบันนะคะเด็กๆ แหล่งพลังงานที่เราใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า สามารถแบ่งจำแนกได้เป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ได้แก่ 1. แหล่งพลังงานที่มีจำกัดค่ะ และ 2 คือ แหล่งพลังงานหมุนเวียนค่ะ แหล่งพลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัดนะคะ จะประกอบไปด้วยถ่านหิน น้ำมันและแก๊สธรรมชาติค่ะ ส่วนแหล่งพลังงานหมุนเวียนนะคะ จะประกอบไปด้วย พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ พลังงานความร้อนใต้พิภพ และสุดท้ายนะคะ พลังงานชีวมวลนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งพลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัดก่อนนะคะ ตามมาเลยค่ะเด็กๆ แหล่งพลังงานที่มีจำกัด หมายถึง แหล่งพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป หรือเมื่อนำมาใช้แล้วจะไม่สามารถสร้างขึ้นมาทดแทนใหม่ได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ ได้แก่ พลังงานจากซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลนั่นเองค่ะ เช่น ถ่านหิน น้ำมัน และแก๊สธรรมชาติ เนื่องจากแหล่งพลังงานเหล่านี้เป็นแหล่งพลังงานที่ต้องใช้ระยะเวลานานมากในการเกิดขึ้นมานะคะเด็กๆ การผลิตกระแสไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานที่มีอย่างจำกัดนะคะ โรงงานไฟฟ้าจะใช้แหล่งพลังงานเหล่านี้นะคะ มาทำเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำเพื่อให้ได้ไอน้ำไปหมุนกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือไดนาโมค่ะ เพื่อเปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้าทำให้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้นั่นเองค่ะเด็กๆ แหล่งพลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัดนะคะ ประกอบไปด้วย 1. ถ่านหินค่ะ ถ่านหินเป็นแร่เชื้อเพลิงที่เกิดจากการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์ เป็นระยะเวลาหลายร้อยปีนะคะ โดยถ่านหินที่นำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าในประเทศไทยได้แก่ถ่านหินลิกไนท์ค่ะ ซึ่งพบมากที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง และอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ค่ะ การผลิตกระแสไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานที่มีจำกัดประเภทถ่านหินมีข้อเสียนะคะ คือการเผาไหม้ของถ่านหินจะก่อให้เกิดสารพิษบางชนิด ปะปนมาในอากาศและอาจเป็นอันตรายต่อมนุษย์ได้นั่นเองค่ะเด็กๆ แหล่งพลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัดอย่างที่สองนะคะ ได้แก่ น้ำมันและแก๊สธรรมชาติค่ะ น้ำมันและแก๊สธรรมชาติ เป็นเชื้อเพลิงที่มาจากการขุดเจาะชั้นใต้ดินหรือใต้ทะเลนะคะ การนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้านะคะ ก็จะเหมือนกับถ่านหินนั่นเองค่ะเด็กๆ คือนำมาเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำ เพื่อนำไปหมุนกังหันของไดนาโมนั่นเองค่ะเด็กๆ แหล่งแก๊สธรรมชาติที่พบในประเทศไทยนะคะ คือบริเวณอ่าวไทยค่ะ ส่วนแหล่งน้ำมันดิบที่พบในประเทศไทยนะคะ อยู่ในบริเวณเชียงใหม่และสุพรรณบุรีค่ะ การผลิตกระแสไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัด ประเภทน้ำมันและแก๊สธรรมชาติมีข้อเสียเหมือนกันนะคะ คือน้ำมันและแก๊สธรรมชาติมีอยู่อย่างจำกัดค่ะ และมีค่าใช้จ่ายในการผลิตกระแสไฟฟ้าสูงนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ วันนี้ชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์ของเราก็ได้จบลงแล้ว พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับแหล่งพลังงานหมุนเวียนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
จากใต้พิภพสู่เทคโนโลยีถ่านหินสะอาดตอนถ่านหินพลังงานใต้พื้นพิภพ รู้หรือไม่ครับว่าถ่านหินอย่างผมมีต้นกำเนิดอย่างไร ถ้าอยากรู้มาย้อนเวลากลับไปพร้อมๆกันเลยครับ กว่า100 ล้านปีก่อน โลกของเรามีซากพืชทับถมกันอยู่ใต้หนองน้ำเป็นจำนวนมาก และเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของผิวโลกจนแผ่นดินทรุดตัวลง จึงทำให้ซากพืชที่ถูกสะสมอยู่ก่อนแล้ว ถูกบีบอัดจากโคลนและตะกอนดินที่อยู่ด้านบน เกิดการทับถมซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากนั้นเมื่อได้รับความร้อนและแรงกดดันจากภายในโลก ก็ทำให้ซากพืชที่ทับถมเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงจนแปรสภาพกลายเป็นถ่านหินในที่สุดนั่นเอง ซึ่งถ่านหินนั้นนะครับก็แบ่งได้ 5 ประเภทด้วยกัน ถ้าเรียงลำดับจากชั้นที่อยู่ด้านบนสุดก็เริ่มตั้งแต่พีท ลิกไนท์ ซับบิทูมินัส บิทูมินัส และสุดท้ายแอนทราไซต์ ซึ่งถ่านหินแต่ละประเภทก็มีคุณสมบัติและความเหมาะสมในการใช้เป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เริ่มรู้จักถ่านหินกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับ จากใต้พิภพสู่เทคโนโลยีถ่านหินสะอาดตอนจากถ่านหินสู่กำเนิดกระแสไฟฟ้า รู้ไหมครับว่าถ่านหินก้อนเล็กๆอย่างผมแปรรูปแปรร่างกลายเป็นกระแสไฟฟ้าได้อย่างไร เริ่มจากเมื่อถ่านหินถูกนำขึ้นมาจากใต้พื้นพิภพก็จะมีการลำเลียงถ่านหินเข้าสู่สายพานการผลิตไฟฟ้า หลังจากนั้นก็จะถูกป้อนเข้าสู่กระบวนการบดก่อนที่จะถูกส่งต่อไปเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำให้ร้อน ก่อให้เกิดไอน้ำแรงดันสูง ซึ่งมีกำลังแรงดันสูงมากพอที่จะทำหน้าที่ขับเคลื่อนกังหันไอน้ำและกังหันนี้เองครับที่เชื่อมต่อเข้ากับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และแปรเปลี่ยนพลังงานเป็นกระแสไฟฟ้าที่ส่งผ่านมาตามหม้อแปลงไฟฟ้าจนมาถึงสายไฟในบ้านของทุกคนยังไงล่ะครับ จากใต้พิภพสู่เทคโนโลยีถ่านหินสะอาดตอนย้อนรอยถ่านหินในประเทศไทย เริ่มตั้งแต่ในปีพ.ศ. 2440 มีการสำรวจถ่านหินเกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรก โดยค้นพบแหล่งถ่านหินกระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศ ส่วนใหญ่อยู่ในภาคเหนือถึง82%และพบในภาคใต้ประมาณ18%ในช่วงแรกนั้นมีการพัฒนาใช้ถ่านหินในปริมาณที่ไม่มากนัก จนต่อมามีการนำถ่านหินมาใช้เป็นเชื้อเพลิงเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า จึงได้มีการพัฒนาแหล่งถ่านหินและใช้ประโยชน์แพร่หลายมากยิ่งขึ้น แต่เมื่อความต้องการเพิ่มมากขึ้นทำให้ต้องมีการนำเข้าถ่านหินจากต่างประเทศด้วยครับ โดยส่วนใหญ่นั้นนำเข้าจากประเทศอินโดนีเซีย ออสเตรเลีย พม่า ลาว เวียดนาม และจีนครับ มาถึงตรงนี้คงจะเห็นแล้วนะครับว่าถ่านหินอย่างผมนี้มีบทบาทและความสำคัญต่อการผลิตกระแสไฟฟ้าในประเทศไทยมายาวนานมากเลยทีเดียว ซึ่งนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผมและเพื่อนๆถ่านหินก็พร้อมที่จะเป็นมิตรและเนรมิตความสว่างไสวให้กับทุกคนนะครับ
ดูคลิปจบแล้วเราไปทำใบงานกันเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ